ไปแล้วนะไป
อ๋อ
ตะกล้อง
ตะกล้องไปไหนล่ะ
ฝั่งนี้
พี่บอกว่าอยากเกย์ให้เกย์มันจะพีค
อ๋อเหรอเก่งมันจะพีคเหรอไม่ควรใส่เสื้อหม้อห้อมแล้วควรใส่เสื้อหม้อผี ได้อันนี้ได้
มันมีจังหวะพลิกตัวด้วย
มึง เป็ดบอกมึงแล้ว กลับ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 
อ๋อเฟียดเฟียด
อุ้ยกลัวจังหนึ่งสอง
ไม่ไปไม่ไป
แม่
มันลมแน่เลยรอบเนี้ย
แป๊บนึงนะตรงนี้เต็ม
มันมีอะไรของเราที่มันไปขัดอยู่หรือเปล่า
พร้อมแล้วไป
ได้ได้ได้
ไม่เลย
เปียกครึ่งเดียว
ในกระเป๋าเสื้อพกอะไรมาด้วย
พลัง
กระเป๋าบนกระเป๋าบนพกดินมา
จังหวะที่เจนนี่สไลด์ลงมาแล้วแบบกำลังถึงตรงน้ำข้างล่างดีเลยนะอยากตั้งคอนเซปต์ให้เลยอ่ะ
คอนเซปต์ว่า
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ไปหนึ่งสอง
สู้น้องสู้
นมใหญ่ขึ้นปะ
น้ำนมเหรอ
ไหนดูพี่หนูขอดูรูปหน่อยสิ
เรากลับมาได้ยังไงวะ
กลับมาได้โอเค
ไม่กลับมาได้ยังไงนี่เขาถามว่ามึงตายไปแล้วมึงกลับมาได้ยังไง
มาหนึ่งสอง
น้ำมาได้ไหลได้
นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆมันจะดีแล้ว
เสร็จอะไรดีอ่ะ
คิดสิ
เอาความแมนแม่งเลยจบจบ ปล่อยผม
ไปผมเลยเป็นอัลฟาแมนก่อน
เออได้
อย่าหัวเราะ มึงจะหัวเราะกับพวกเขาทำไม ตั้ม
มาเดี่ยว
สองคนไม่ได้หรอ
จะบ้าหรอ
ไปช่วยกันยกเลย
ถีบยังไง
เนี่ยครับเนี่ยเขาอย่างเนี่ยไม่เยียนออกนี่เลยครับผม
อ๋อ
เขาโน่นนะครับ
ถ้าเราตั้งไว้แล้วเราโยกอย่างเงี้ยมันไปไหม
เขาคำขยับมือครับผมเขาขยับแยกทางเดียวครับ
ขยับขาอย่างเดียว
ขาอย่างเดียวค่ะ
เอาข้างหน้าลงก่อนข้างหน้าถึงพื้นก่อนแล้วค่อยโยงไปไป
จมอย่างนั้นเลยเหรอ มันดิ่งกันอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย มันไม่เห็นไฟเลย
เดี๋ยว
มันไปถึงไหนแล้วอะ
โอ้ยไปไกลแล้วพี่จะขึ้นก่อนแล้ว
พี่คนนี้บอกว่าถ้าออกไปได้สักวาก็ถือว่าเก่งแล้ว
เหนื่อยไหมพี่ มันต้องใช้แรงเยอะใช่ไหม
หรอแล้วไปเล่นทำไมล่ะคะ
เทยเที่ยวไทย